สำนักหอสมุดมหาวิทยาลัยรังสิตจัดกิจกรรมพบนักเขียน ภายในงานยังมีเสวนาในหัวข้อเรื่อง สนุกอ่าน สนุกฟังหลังไมค์กับกำภูรัชนีย์ โดยคุณกำภูภูริภูวดล และคุณรัชนีสุทธิธรรม
กราบสวัสดีนะครับครูบาอาจารย์ทุกๆท่านเลยนะครับ แล้วก็อาจารย์โจนะฮะการจัดรายการคู่เนี่ยนะฮะถ้าเราจัดคู่ชายหญิงมันจะมีลูกเล่นได้เยอะกว่า ความน่ารักก็ได้ พ่อแง่แม่งอนก็ได้แย่กันก็ได้คือมันหลากอารมณ์มากกว่า หลังจากนั้นมานะฮะชื่อกำภูรัชนีก็เป็นที่รู้จักนะครับ จนผ่านไป10 ปีก็ กล่าวได้ว่านะครับเป็นที่รู้จัก กว้างขวางมากขึ้นเพราะว่า
ค่ะ
FM 95 ลูกทุ่งมหานครถือว่าเป็นวิทยุอันดับหนึ่งของประเทศไทย
ของประเทศเลยนะคะ
เป็นดีเจนะครับเป็น
ค่ะ พิธีกรรายการ
พิธีกรข่าวนะครับแล้วก็เป็นอะไรนะที่
ครับ ก็มีรายการคัมภีร์วิถีรวย
อ่า
ทำอะไรถึงจะไปได้สวย วิธีคนรวยมันต้องมีคำพีร์อยากเป็นเศรษฐี ต้องมีคำพีร์วิธีรวย เอารวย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 
อะไรที่ผ่านมามันไม่ได้มาบ่อยๆ ถ้าเกิดเราปฏิเสธครั้งนั้นไปอาจจะไม่ได้เป็นนักจัดรายการวิทยุแล้วก็ไม่ได้ก้าวมาเป็นพิธีกรทางโทรทัศน์
อ่า ครับ
แล้วก็ไม่ได้ออกอัลบั้มเพลงอะไรอย่างเงี้ยโอกาสบางทีมันมาแวบเดียวนะคะ
ครับ อืม ครับ
คว้าได้คว้าเลย
ครับก็ได้ความรู้เยอะครับสิ่งที่เขาพูดออกมานี่เหมือนกับให้โอกาสกับพวกเราอนาคตต่อไปครับว่าเราควรจะทำยังไงโอกาสไม่ได้มีกันง่ายๆมีก็คว้าเอาไว้นี่คือสิ่งที่พี่เขาได้พูดออกมาครับ
สิ่งที่ได้มากที่สุดก็เหมือนกับว่าเรามีโอกาสครับโอกาสจะมาอยู่เรื่อยๆอยู่ที่ว่าเราจะคว้าโอกาสนั้นหรือเปล่าครับ
ถึงช่วงเวลาหนึ่งเราคิดว่าเราให้อะไรคืนกับสังคมได้อะ ต้องคืน
นับว่ากิจกรรมในครั้งนี้ถือเป็นกิจกรรมดีๆที่ให้ความรู้และข้อคิดดีๆของผู้มีประสบการณ์เพื่อให้เราสามารถนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกด้วยค่ะ